สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิมาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง เบ็ดกบ ลองเบิ่งอีกรอบครับพี่น้องมื้อนี้สิใส่ตั้งแต่ หน้าตีนบ้านนี่ลงไปหน้าทงเลยครับพี่น้องลองเบิ่ง หาหม่องใส่ยากครับพี่น้องเบ็ดกบเพราะว่ามันหก แล้วก็น้ำมันยังไหลเนาะ มื้อนี้สิใส่ โดยเบ็ดปักครับพี่น้องเพราะว่า ผมสิแก้มือผมสิเอาเบ็ดปักมาใส่เพราะก่อนหน้านี้ผมใส่เบ็ดแบบว่าเสียบ แบบแขวนเนาะ ผมว่ามัน ติดบ่ดีสำหรับผมนะ ผมต้องเจอเบ็ดปักนะครับผมพี่น้อง อ่ะลองเบิ่งครับว่าเบ็ดปัก สิทำงานบ่เพราะมื้อนั้นผมว่ามันถึกแล้วมันคือจังมันหลุดนี่ครับพี่น้อง ก็เลยว่า เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับพี่น้องแก้มือใหม่ โดยเบ็ดปักนี่ครับผม อ่ะลุยกันครับว่าสิ ได้ใส่หลายไปไหนครับ ไปเลยครับ สิใส่หม่องนี้น้ำครับพี่น้องลังหนึ่งแก้มือหม่องนี้กันนะ คือจังมีกบโตน <laughs> นี่ครับผมจะเสียบเข้าไปเลยครับ กึบเธอเดียวเลย เอา แก้มือโดยเบ็ดปักครับพี่น้อง ผมว่าเบ็ดปักนี่ละ ชั่วสุดครับ ชั่วสุดแล้วเนี่ย ผมมักเบ็ดปักครับย่ำกบมันกินนังเจ้าโคนี่ <laughs> อ่ะพี่น้อง ใส่สะมองนี่น้ำพี่น้องแก้มือลบกันนั่นแหละลบ ลบลบลบโอ้ย แก่มือเดี๋ยวเบ็ดปักครับพี่น้องมาเนี่ย ขอแก่มือก่อน อ๋อ แก้มือครับพี่น้อง มันต้องแก้มือให้ได้ โอ้ย ยุงไหม ยุงคือหลายแท้วะ ใส่แบบนี้รุ่นปลา ไอ้ปลาบืนขึ้นมากินนำได้ครับพี่น้อง <laughs> เอา ลองเบิ่งครับ นัดล้างตานะครับพี่น้อง <laughs> นัดล้างตาหรือว่านัดแก้มือนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอแก้มือครับ คาใจครับพี่น้อง ต้องแก้มือ โอ้โห หมองน้ำโตนตัวนี่ นี่ครับผม ใส่เฟียน้ำเลย เป็นตามีกบมาง่อยแต่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้พี่น้องเอ้ย กบหายากอีหลี ใส่แบบนี้ลังหนึ่งเนาะ เสียบลงไปเลยนะครับพี่ ใส่แบบปักลากเฮา ดุบดาวดุบดาวอยู่นี่ละ ไป มันหมานมันหมานพี่น้อง เป็นน้ำค่ำหม่องนี้พี่น้องที่ใส่หม่องนี้นะ เต็งสายไว้นะพี่น้อง กันมันไปทั่ว เป็นตะคืออยู่พี่น้อง พี่น้องลงมาหอดหน้าทงระบาด <laughs> ใส่ลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องเอา นี่สมุนนอนเอกเล็กกลากๆน้ำมูนี่แหละ หาหมองใส่ไปเรื่อยๆครับหมองใส่มันหายากนะครับพี่น้อง ไปละไป เอานี่ใส่ไป สะนี่จักหลังก่อน พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิลากันไปก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสิใส่ให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยังมาถามมาลุ้นเบ็ดกัน ว่าสิเป็นจั่งใดสูตรปักหลักเฮา เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยครับ ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มาตอนเช้าๆ กันเลยครับ มาลุ้นเบ็ดกบกันกับบรรยากาศมีหมอกจักหน่อยนะครับมื้อนี้ อากาศมีหมอกจักหน่อย ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งเบ็ดกันว่าสิหมานบ่หมาน นัดแก้มือครับ นัดล้างตา <laughs> โอ้ พี่น้อง หลังนั้นยังคือเก่าเลยครับ เหยื่อบ่ถืกเลย โอ้ย <laughs> บ่มีหดแนวมากิน อ่ะ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปเนาะ หลังนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง เงียบอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บ่มีหยังกินเลย ฮะ โอ้ย หลังนี้ถืกแล้วครับ นี่ครับผม เหยื่อล่อกับเบ็ดปักหลักครับพี่น้อง จัดไป <laughs> หม่องนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง โอ้ย หม่องน้ำไหลนี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง เงียบกริบเลย เบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้มีหมอก หมอกเกาะปลายเขา ครับผม บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเฮา ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อ สิได้เพิ่มบ่ โอ้ พี่น้อง บ่มีแนวมากินเลย นี่ครับผม ปีนี้กบบ่หลายปานใด มันแล้งต้นปีนะครับพี่น้อง หัวปีมันแล้งเนี่ย ไส้เดือนยังๆ ครับ ไปเด้อๆ หายังเด้อเนี่ย ไปละ โอ้ย หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ยกบมาอึดแต่พี่น้องปีนี้ไหม ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องเสาร์นี้ แดดคือสิเปรี้ยงอีกแล้วครับพี่น้องยังเว้น <laughs> ไปไปพี่น้องไปลุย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  สิได้ตัวเดียวอีหลีบ่ อ๋อยังหลายหลังอยู่ดอก ก็เท่าหลังนี่ก็เงียบครับพี่น้อง เงียบเลย อึดคักอึดเนี่ยแต่ปีนี้พี่น้องปกติ หลายกว่านี้แต่กบ พี่น้องเบิ้งหลังนี่เบ็ดถอนเลยกว่าเขาตีมั้งหัน โอ้โหพี่น้องเบิ้ง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ผ้าเบ็ดไปแล้ว ผ้าเบ็ดไปแล้วผ้าเบ็ดไปแล้ว เบิ้งครับเบิ้งโอ้โห พี่น้องเบิ้ง โอ้โห ตัวนี้ไหม พุ่นนะพี่น้องเอ้ย บิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้มมาเนี่ย บิ๊กเบิ้มเต็มเต็ม เบิ้งพี่น้องบิ๊กเบิ้ม โอ้ยเต็มเต็มเลยตัวนี้ พี่น้องเบิ้ง ตัวนี้ โอ้โหอย่างใหญ่ครับ โอ้ยหลังนี่ถือปลาครับ ถือปลาคอยอีกแล้วตัวหน่อยเถอะวะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง <coughs> ถือกระโตบ่ใหญ่เว้ย นี่ครับผม โอ้ย ส่วนใหญ่มันเงียบเลยครับพี่น้องหลังนี้ก็ <laughs> หลังนี้ก็บ่ถือครับ ไปล่ะ หายังเดียวนี่ ไอ้มันจะตกน้ำเลย ไปไป <laughs> เอาลงไป ลงไปเลย โอ้ ยังดอกเวสมุน คุบเขียดดีดีได้เพื่อนเนี่ยมาคุบเขียด <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้า ตอนเช้าๆพี่น้อง แดดกำลังออก โอ้ย <laughs> นี่ได้บักใหญ่มากพี่น้อง กบอึดอีหลีปีนี่ นี่ครับผมหลังนี้ก็บ่มี <laughs> บ่ค่อยมีกบตัวพี่น้อง เหยื่อเขายังยั่งเลยครับเนี่ย <laughs> เหยื่อยังคือเก่า โอ้ยพี่น้อง เบ็ดสิเบ็ดละ <laughs> มันบ่มีกบกินตัวนี่นะครับผม หลังนั้นก็ยังคือเก่าเลย โอ้ ใส่ไปหม่องน้ำไหลก็ยังบ่ถืกอยู่ โอ้ กบปีนี้หายากอยู่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานเฮา โอ้ ได้บักเอฟเอฟใหญ่มาตัวหนึ่ง แล้วก็บักน้อยๆ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง มีปลาค่อนำ นี่ครับผม เบ็ดปักหลักเฮา มาแก้มือ <laughs> แต่ว่าผมว่ากบปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ยามเฮาไปกลางคืนจั่งซี้ หรือว่าไปไฮ่ไปนาจั่งซี้ มันบ่โตนนำคันแทนำหยัง บ่เต้นนำสงนำสระก็บ่โดดครับ ปกติสระที่แบบผมแบบ <coughs> อยู่ประจำอะ มันสิโตนตามๆ อยู่ ปีนี้บ่มีเลยครับ เงียบกริบเลย มีก็ประมาณโตสองโตอะ เต็มที่แล้วครับพี่น้องที่เห็น ปกตินี่ไม่ว่าสิเต้นยาวๆ แล้วครับผม ยามเฮากลางคืนนี่เฮาย่างไต่ไปจั่งซี้ ปีนี้เงียบครับพี่น้อง กบกะสิหายากจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันแล้งเนาะ มันแล้ง มันแล้งแล้ว พอมันไข่เป็นฮวกแล้ว บางเทื่อมันแห้ง น้ำแห้งตายเบิดครับพี่น้อง ก็ฝนเฮาก็มาช่วงนี้ <laughs> ช่วงสิเกี่ยวข้าวแล้ว เอ้า ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับพี่น้อง เป็นวิถีแบบบ้านๆ เฮานะครับ หาอยู่หากินก็ได้ส่ำนี้ก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอาจจะบ่ได้หลวงได้หลายเนาะ ก็ตามฤดูกาล ปีใดมันมีหลายก็หาได้หลาย ปีใดมันหายากก็ นี่ครับผม อย่างที่เห็นนี่ครับ อึดอยู่ปีนี้ <laughs> อ่ะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับ ที่สำคัญครับผม อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ